สวัสดีครับพี่น้องครับ ผมน้องบีแอดมินเพจฮักน้ำขุ่นครับ รายงานโตต่อพี่ต่อน้องครับ มื้อนี้มีเรื่องราวมาบอกสู่พี่สู่น้องฟัง นะครับพี่น้อง ในมื้ออื่นนี้วันที่ 31 มกราคม 2564 นะครับ ทางบ้านน้ำขุ่นจะมีงานนะครับ ก่อเจดีย์ข้าวเปลือกนะครับ เป็นบุญเดือน 3นะครับ ก็อยากสิขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอน้ำขุ่นทุกท่านนะครับ ไปร่วมงานนะครับ ไปร่วมสร้างบุญนำกัน นะครับ แล้วก็มื้ออื่นสิมีหมอลำซิ่งนะครับ แม้จะมีหมอลำซิ่งแต่ก็ยังมีมาตรการควบคุมโรคโควิด-19 นะครับ ทุกคนอย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยนะครับถ้าไผสิไป นะครับ ก็ขอเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ไปร่วมบุญสร้างบุญสร้างกุศลนำกันนะครับ แล้วก็ อำเภอน้ำขุ่นนะครับมีร้านนะครับที่เพิ่งมาเปิดใหม่ นะครับ ก็คือร้านคลังวัสดุอำเภอน้ำขุ่นถือว่าเป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ของอำเภอน้ำขุ่นก็ว่าได้นะครับ พี่น้องบ้านเฮาต่อจากนี้บ่ต้องไปซื้อต่างอำเภอแล้วครับ พวกวัสดุก่อสร้างอำเภอน้ำขุ่นเฮามีครบแล้วครับตั้งอยู่ทางเข้ากศน.อำเภอน้ำขุ่น นะครับ ก็ถือว่า ก็ขอได้เชิญพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ผู้ใดที่กำลังสร้างเรือนอยู่นะครับกำลังก่อสร้างอยู่ก็ขอได้เชิญทุกท่านนะครับ มาใช้บริการได้ นะครับ แล้วก็ป้ายสีส้มที่พี่น้องเห็นทางเขาอำเภอ นะครับ ทางเขาอำเภอทั้งมาจากทางทุ่งศรีทางมาจากทางน้ำยืนนะครับนั่นคือเป็นป้ายของกรมทางหลวงนะครับพอดีจะมีการก่อสร้างนะครับ จะมีการก่อสร้างเกาะกลางถนน เราจะมีการลงพวกเครื่องจักรกลในสิ้นเดือนนี้หรือว่าสิ้นเดือนหน้านะครับ อาจจะประมาณนี้นะครับ ก็อยากให้พี่น้องทุกคนนะครับใช้รถใช้ถนนกันอย่างระมัดระวังเป็นไปได้อย่าเข้าไปใกล้เครื่องจักรเพิ่นนะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี นะครับ ที่ว่ามี เพิ่นสิมาสร้างให้นะครับ แล้วก็เพิ่นก็ได้บอกไปยังผู้ประกอบการทุกท่านนะครับ ที่ได้ตั้งร้านเลยเสาไฟฟ้ามานะครับ ให้รื้อออกอิหยังประมาณนี้นะครับ เพิ่นก็ได้ชี้แจง ให้ผู้ประกอบการทุกท่านได้รับทราบนะครับ แล้วก็ ร้านตรวจสภาพรถนะครับ ที่เจอำเภอน้ำขุ่น นะครับ ที่เจอำเภอน้ำขุ่นอยู่ที่ ใกล้ๆกับกศน.ทางเข้ากศน.นะครับ รับตรวจสภาพรถรับต่อใบขับขี่ นะครับ ก็ขอเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ไปใช้บริการได้นะครับ แล้วก็อยากสิฝากให้ทุกท่านนะครับ ใช้รถใช้ถนนกันอย่างระมัดระวังนะครับ อย่าลืมสวมหมวกกันน็อกนะครับ เกิดอุบัติเหตุมาจะลดอุบัติเหตุ นะครับ ลดการกระแทกของสมองเราไปได้หลายเติบเลยนะครับ แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะครับ ช่วงโรคโควิด-19 นะครับหรือโคโรนา 2019 ก็ยังแพร่ระบาดอยู่นะครับในประเทศไทยเองในต่างประเทศเองนะครับก็อยากจะให้พ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอน้ำขุ่นทุกท่านนะครับดูแลสุขภาพตัวเองนะครับบ่เจ็บบ่ไข้บ่ป่วยไร้โรคไร้ภัยกันเด้อครับพี่น้องโควิดมันบ่มาแต่เฮาก็ป้องกันไว้ไปไสมาไสสวมหน้ากากอนามัยนะครับพกหน้ากากอนามัยใส่กระเป๋าไปแน่นะครับพกใส่กระเป๋าไอ้เสื้อกระเป๋าผ้ากระเป๋า ทั่วไปเฮานะครับไปไสมาไสอย่าลืมใส่กันนะครับก็ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพกันนำนะครับมื้อนี้บ่มีหยังหลายมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังส่ำนี้แหละครับมีสิ่งใด ขาดตกบกพร่องที่เว้าไปแล้วบ่ถูกบ่ต้องหรือบ่เหมาะบ่ควรขอให้พี่น้องชาวอำเภอน้ำขุ่นทุกท่านนะครับได้ให้อภัยผมไว้นำแน่นะครับสวัสดีครับ